เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิของแม่ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่สิพามาตำน้ำพริกกะปิค่ะ นี่ค่ะกะปิของแม่ เดี๋ยวแม่จะมาปิ้งไฟค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะกะปิที่แม่จะเอามาปิ้งไฟเนาะแม่จะปิ้งไฟแก๊สง่ายๆแบบบ้านเฮาค่ะเฮามีแก๊สปิ้งแก๊สเลยเฮากับมานาบนาบ บางคนเพิ่นกะจะเอาใส่ทัพพีหรือใส่อันซ้อนก็ได้เนาะค่ะเนาะมานาบนาบไฟนะคะ เพื่อเอาความหอมแต่แม่ใส่ไฟแก๊สเลย ใส่อันใบตอง เพราะว่าแม่บ้านอยู่ใกล้ใกล้ใบตองอยู่กับครัว นี่ค่ะ หอมแล้วค่ะ อืมเดี๋ยวไปตำกันเลยค่ะ มาตำกันเลยค่ะ แม่ก็จะใส่เขาใส่หอมค่ะตำน้ำพริกกะปิใส่หอม แล้วก็ กระเทียมแม่จะใส่มือเลยล่ะ ตามภาษาบ้านเฮาหอมเราก็จะสับ สับเพื่อไทยตำง่ายๆเนาะค่ะเนาะเอาตามความสะดวกสบายของเฮาล่ะค่ะ ใส่ร่วมกันลงไปเลย แล้วเราก็มาโขลกกันพริกค่ะ ทุกคนพริกขี้หนูเม็ดเล็ก แม่ฮอดบเด็ดคั่วพริกแดงพริกจินดาแดง ใส่ลงไปทั้งคั่วเลยค่ะ ความแซ่บความนัวแซ่บแน่นอนค่ะเขาจะบุบเพาะแหลกเด้อค่ะเขาจะบ่เฮ็ดละเอียดกะปิค่ะ ที่เขาปิ้งไว้เนาะเขาจะมาแกะใส่กันเลยค่ะ ใส่กะปิลงไปนี่ค่ะกะปิที่แม่ปิ้งไว้ บางคนโอ้ดูพริก บางคนมันก็จะใส่ทัพพีหรืออะไรดาดไฟก็ได้เนาะอันนี้แม่ปิ้งไว้หอมมากค่ะ หอมมากๆเลยแล้วก็โขลกโขลกลงไปเลยค่ะนี่ใบตองปิด โขลกเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะประมาณนี้แหละ ตามชอบ ความหวาน น้ำตาลมะพร้าวหัวใจหลักค่ะทุกคน แม่จะฝานเอาเนื้อเอาเอาเปลือกออก มันจะเข้มข้นค่ะทุกคนนะคะแม่ก็จะใส่เม็ดมะเขือลงไป เข้มข้นมันจะข้นนะคะ โขกลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาโขกน้ำกันเลยค่ะโขกใส่น้ำกันเลย เราคิดว่า มะเขือละเอียดแล้ว เราก็จะมาเติมความแซ่บกันค่ะทุกคน แม่ก็จะใส่มะนาวลงไป มะนาวตามชอบ สำหรับแม่กับเปรี้ยวน้ำก่อน แม่จะบีบให้ทุกคนเบิ่งน้ำมัน อ่อนซ้อน เห็นไหมคะ น้ำมะนาว หอมค่ะทุกคน นาวหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะหนานี่บักนาวเหลืองหลาย ล้นเต็มต้น น้ำปลา น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แม่ก็ขาดไม่ได้อีกแหละ ผงนัว ตามใจชอบ อันนี้มะเขือเปราะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าชอบถ้าใส่ชอบใส่ไอ้น้ำอุ่นก็ใส่ได้นะค่ะถ้าบ่ชอบแบบข้นๆ เดี๋ยวแม่จะพามาซิมค่ะทุกคน ซิมน้ำพริกค่ะ อืม ได้แล้วค่ะ รสชาตินี่เลย เค็มเปรี้ยว กลมกล่อมค่ะรสนี่น้ำพริกกะปิ แบบเจ้มจนเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำอุ่นล้างครกนะคะ ช็อตเด็ดคือ น้ำอุ่นล้างครกค่ะทุกคนน้ำล้างครกนี่มันเฮ็ดให้เจือจางนิดนึงนะคะความนัวมันอยู่ในครกอยู่แล้ว มันติดครกติดสากอยู่แล้วค่ะเราเอามาคนมันก็นัวพอดีค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเข้มข้นพอดีเลยค่ะ แม่ก็บ่ได้เอาพริกมาร้อยหน้าเลย เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกกะปิของแม่กินคู่กับปลาทู ปลาทูจริงๆค่ะมีปลาสองตัว ไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ